สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่วงนี้มีแต่ข่าวเกี่ยวกับตำรวจเนาะ มีแต่ข่าวเกี่ยวกับตำรวจ อันนี้ก็เป็นตำรวจคือกัน ก็หลังจากหลายๆ คนได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับ น่าจะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง แต่จะเป็นรุ่นอะไร ไม่รู้ บ่ขอลงรายละเอียดเนาะพี่น้อง คือว่าคนในรถเนี่ย มีอาการป่วยฉับพลัน เฮ็ดให้มีอาการคล้ายๆ กับคนเมา ก็คืออ้วกแตก แล้วก็ขี่รถส่ายไปส่ายมา แล้วก็ได้มีไรเดอร์ มีหยังตามประกบข้าง เพื่อเคาะ เพื่อจะเปิดประตู เพื่ออิหยังจั่งซี้ และหลังจากที่ตำรวจได้มีการจับกุมไป คิดว่าตอนที่ตำรวจหรือแม้กระทั่งคนทั่วไปเปิดประตูเข้าไป ก็จะรู้แล้วว่าดื่มหรือบ่ดื่มเนาะพี่น้อง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันก็มีกลิ่นของมันอยู่ แต่สำหรับคนที่ว่าเข้าไปแล้วบ่มีกลิ่น อาจจะให้สังเกตไปในทางอาการป่วยหรือเปล่า แต่อันนี้ตำรวจกลับเลือกที่จะกักขังไว้ เพื่อดูอาการ 3 ชั่วโมง และก็เฮ็ดให้เกิดเหตุการณ์ที่เศร้าสลดเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง ก็คือว่าเสียชีวิตในอีก 3 วันต่อมา ทั้งๆ ที่ผู้เป็นภรรยาเขาได้บอกว่าอาจจะเป็นเพราะสาเหตุของการป่วย ขอให้ตำรวจพาผู้ต้องหาหรือพาสามีของเขาเนี่ยไปโรงพยาบาล กว่าจะได้มีการกระทำหลายๆ อย่าง ผ่านไปแล้ว 3 ชั่วโมง จริงๆ การที่ว่าเส้นเลือดในสมองแตก หรือมีเลือดคั่งในสมอง ต้องด่วนเท่านั้นพี่น้อง เป็นหยังยายของข้อยก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็บ่มีไผฮู้ คือสิรู้สึกแค่ว่าตัวเพิ่นชาเนาะ ก็พาไปนั่งหาหมออยู่กว่าครึ่งมื้อ กว่าจะได้มีการตรวจ แล้วได้มีการสงสัย พอสงสัยเสร็จได้มีการส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่ แล้วก็ได้สแกนสมอง ก็เห็นว่ามีเลือดคั่ง แต่บ่สามารถทำอิหยังได้แล้ว เพราะว่าเลือดคั่งมันเยอะมาก หลังจากนั้นอีกเกือบอาทิตย์หนึ่งก็เสียชีวิตเนาะพี่น้อง เพราะว่าทนต่อปริมาณเลือดที่ออกมาไม่ไหว แล้วก็บวกกับทางญาติบ่ได้อนุญาตให้มีการผ่าตัดเนาะพี่น้อง เพราะว่าผ่าตัดมันก็บ่ได้มีแนวโน้มว่าจะหายขาด เพียงแต่การผ่าตัดเป็นการยืดอายุออกไป แต่ต้องอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นอัมพาตเนาะพี่น้อง เป็นอัมพาต นอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา นอนเป็นเจ้าชายนิทราแบบเนี้ย มันก็บ่โอเคสำหรับคนที่ หนึ่ง คนที่จะมาเฝ้า สอง ทุนทรัพย์ สาม ทุกสิ่งทุกอย่าง คาดว่าคนป่วยก็คงบ่ต้องการที่จะมานอนเป็นผักหรอกพี่น้อง เพราะว่าสังเกตคนผู้ป่วยลางคนนี่เขาจะมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอด แต่บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้ เคยเห็นในเหตุการณ์ที่แบบว่านอนแล้วน้ำตาไหล นอนแล้วน้ำตาไหล นอนแล้วก็เหมือนกับไห้อะ จมูกแดงนู่นนี่นั่น คือบางทีเขาก็รับสภาพของเขาบ่ได้ ขนาดคนที่พิการแขนพิการขาก็ยังรับสภาพเจ้าของบ่ได้เนาะพี่น้อง และสำหรับคนที่นอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา เจ้าชายนิทรา แต่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คาดว่าก็คงจะภาวนาในใจ ขอให้ฉันได้ไปเถอะ อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็ยังว่าแหละ แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดญาติผู้ใดมีอาการในลักษณะชา ในลักษณะแบบตัวชา อาจจะรู้สึกซีกซ้ายหนักๆ หรือว่าอิหยังซี้ เป็นไปได้ให้สแกนสมองเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าสมองเป็นอิหยังที่สำคัญมาก และเฮาก็แบบว่าอย่ารู้สึกแค่ว่ามันแพงหรือมันหยังเกินไป เพราะว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ได้ เพราะว่าเฮาชะล่าใจไง เนี่ย อย่างสมมุติว่าอย่างพ่อลุงเนาะพี่น้อง เพิ่นมีอาการคือชา แล้วก็แขนข้างหนึ่งมันเหมือนกับว่าสิยกบ่ขึ้น หรือว่ามันคอนโทรลยากอิหยังแบบเนี้ย เพิ่นไปสแกนสมอง สแกนสมองปุ๊บ เห็นเลือดคั่ง กินยา หาย ได้ยาไวแล้วก็หายไว อาจจะบ่ได้ดี 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีกว่าเป็นผักเนาะพี่น้อง กะในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องบอกว่าตำรวจพลาด พลาดมากๆ และถ้าหากว่าผู้เสียหายจะแจ้งความกับตำรวจก็บ่แม่นเรื่องผิด เพราะว่าตำรวจน่าจะมีความเอะใจตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ตอนที่ไปรับตัวผู้ต้องหามาแล้ว น่าจะได้รู้ตั้งแต่ตอนนั้น และหลังจากที่คุณได้ตัวผู้ต้องหามา คุณก็ให้เขาเป่าแอลกอฮอล์ ถ้าคุณเห็นอยู่แล้วว่ามันบ่มีแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น คุณต้องสงสัยไปทางสุขภาพ และก็ควรพาเขาไปหาหมอ ถ้าคุณกลัวว่าเขาสิหนี คุณก็แค่จัดเวรยามสักหนึ่งคนไปนั่งเฝ้า ยังไงต่อให้เขาสิหนีหรือหยัง คุณมีประวัติ มีชื่อ มีที่อยู่เขาอยู่แล้ว บัตรประชาชนเอย ใบขับขี่เอย คุณมีในมือ คุณสามารถที่จะไปจับกุมเขาหลังจากนั้นได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งการให้แพทย์ ให้คุณหมอเนี่ย ตรวจวัดหาแอลกอฮอล์ในเส้นเลือด คุณก็ทำได้ ทำไมคุณไม่ทำ คุณจะไปกักตัวเขา 3 ชั่วโมงเพื่อ แล้วเมียเขา ญาติเขาไปบอกในลักษณะแบบนี้ คุณก็สมควรที่จะพาเขาไปหาหมอ บ่แม่นว่าคิดเองเออเองแล้วกักตัวเขาไว้ 3 ชั่วโมงเนี่ย คุณมีความผิด เผลอๆ มีความผิดในการกักขังหน่วงเหนี่ยวไหม ถ้าประชาชนเฮ็ดในลักษณะเช่นเดียวกันกับคุณ ก็คงจะโดนในข้อหานี้ใช่ไหม แล้วคุณที่กระทำแบบนี้ คุณสมควรจะได้รับข้อหานี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้คือคำถามของข้อยนะ ข้อยรู้สึกสงสัยลางเทื่อ แต่ว่าจริงๆ เฮาก็บ่เข้าใจกระบวนการทำงานของตำรวจที่ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้อง เฮาก็ฮู้อยู่แค่ว่าเขานี่ต้องการยังไง แต่ว่าก็บ่เข้าใจว่าเขาต้องการอิหยังในเหตุการณ์นี้ แต่เหมือนกับว่าตอนแรกได้มีการบอกกับภรรยาทำนองว่าจะเป่าแอลกอฮอล์ คิดว่าถ้าสมมุติว่าป่วยจริงๆ อาจจะเป่าไม่ขึ้นด้วยซ้ำไป หรือถ้าขึ้น แต่ญาติเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะการป่วย คุณก็สมควรที่จะพาเขาไปหาหมอ มันบ่แม่นเรื่องที่ผิดบาป มันเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำไป ไปหาหมอบางทีมันอาจจะชัวร์มากกว่าการที่มากักขังเขาไว้เฉยๆ ก็ได้ เนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนของทางตำรวจเลยที่จะต้องคิดให้หนักๆ มากกว่าเดิม หลายคนเล็งประเด็นไปว่าตำรวจอาจจะต้องการค่าปรับหรือว่าอิหยังแบบนี้ กะบ่ทิ้งประเด็นนี้เหมือนกันเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าลึกๆ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ เขาคิดเห็นยังไงในเหตุการณ์นี้ แล้วก็แอลกอฮอล์ที่เขาเป่า มันเป็นผลยังไง เฮาก็ไม่รู้เนาะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ ที่รู้ๆ ก็คือญาติเขาเสียชีวิตแล้วเนาะ